สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เฮลท์ตี้ติดเกาะ by อบจภูเก็ต วันนี้เราจะพาทุกท่านไปเยือนจุดที่เต็มไปด้วยชีวิตใต้ทะเล และความมหัศจรรย์ของโลกใต้น้ำที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำภูเก็ต ซึ่งเป็นหนึ่งในแหล่งเรียนรู้ที่ไม่ควรพลาดเมื่อมาเยือนจังหวัดภูเก็ตค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าไปชมพิพิธภัณฑ์ ขอแนะนำโครงการดีๆ ที่อยากให้ทุกคนได้รู้จักกับโครงการ Phuket Health Sandbox โครงการนี้ตั้งใจให้บริการตรวจคัดกรองสุขภาพเชิงรุกแก่พี่น้องประชาชนชาวภูเก็ต และนักท่องเที่ยวที่มาเยือน เพื่อค้นหาปัจจัยเสี่ยงตั้งแต่เนิ่นๆ ก่อนโรคจะเกิด พร้อมดูแลสุขภาพของทุกคน ให้แข็งแรงและยั่งยืนยิ่งขึ้นค่ะ และสามารถเข้ารับบริการตรวจคัดกรองสุขภาพได้ฟรี ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทั้ง 4 แห่ง ได้แก่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านแหลมชั่น โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเชิงทะเล โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลกะทู้ และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเกาะแก้วค่ะ อยากเชิญชวนทุกคนมาใช้บริการและเริ่มต้นดูแลสุขภาพกันนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำภูเก็ต มีสัตว์น้ำกว่า 130 ชนิด รวมถึงทั้งเต่าทะเล และสัตว์น้ำหายากอีกมากมาย ถือเป็นแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญ ที่จะได้สัมผัสทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งอย่างแท้จริง ที่จะได้เห็นชีวิตใต้น้ำในหลากหลายระบบนิเวศ ตั้งแต่ป่าชายเลนไปจนถึงมหาสมุทร และได้เรียนรู้ว่าเราจะอยู่ร่วมกับธรรมชาติได้อย่างไรอย่างยั่งยืน และเมื่อคุณมาเยือนที่นี่ คุณยังช่วยส่งเสริมจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลอีกด้วย และวันนี้รายการ เฮลท์ตี้ติดเกาะ by อบจภูเก็ต ก็มีความรู้ดีๆ เกี่ยวกับสุขภาพมาฝากด้วยค่ะ ช่วง สาระสุขภาพดี
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาชวนคุยเรื่องอาหารทะเลที่ถือว่าเป็นของโปรดของใครหลายๆคน ไม่ว่าจะเป็นกุ้ง หอย ปู ปลา หมึก เป็นต้น อาหารทะเลเรียกได้ว่าเป็นเสน่ห์ของอาหารไทยที่ขาดไม่ได้เลย แต่หลายคนอาจไม่รู้ว่าอาหารทะเลมีทั้งข้อดีและข้อควรระวัง อันดับแรกเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงข้อดีของอาหารทะเลก่อนค่ะ อาหารทะเลเป็นแหล่งโปรตีนและไขมันดีต่อสุขภาพ เพราะอุดมไปด้วยโปรตีนคุณภาพสูงที่ร่างกายดูดซึมง่าย กรดไขมันโอเมก้า 3 ที่ช่วยบำรุงสมองและหัวใจ และแร่ธาตุสำคัญอย่างสังกะสีและไอโอดีนค่ะ และเดี๋ยวเราจะมาเล่าถึงสิ่งที่ควรระวังกันนะคะ แม้จะมีประโยชน์แต่อาหารทะเลบางชนิด เช่น กุ้งหรือปลาหมึกก็มีคอเลสเตอรอลสูง หากกินมากเกินไปอาจส่งผลเสียได้ นอกจากนี้วิธีการปรุง เช่น การทอดหรือผัดน้ำมันเยอะๆ ก็ทำให้ปริมาณไขมันและคอเลสเตอรอลสูงขึ้น และต้องมั่นใจว่าอาหารทะเลสดและสะอาดเพื่อหลีกเลี่ยงเชื้อโรคค่ะ อาหารทะเลถือว่าเป็นของขวัญจากธรรมชาติที่ให้ทั้งโปรตีน ไขมันดี และแร่ธาตุที่ร่างกายต้องการ อาหารทะเลเป็นแหล่งพลังงานที่ทั้งอร่อยและมีประโยชน์ต่อสุขภาพค่ะ